ไม่เห็นแล้วจะมาไทยเรื่องเขาออก
หนีทางกล้องหนีทางกล้อง
คนยางไว้ยางมาหลาย
สวัสดีเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจะเป็นการแห่นะคะแห่ บุญบั้งไฟรอบหนองใหญ่บ้านหนองแสนเด้อค่ะเด้อนะคะ ตำบลหนองแสนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะเป็นขบวนนะคะขบวน เซิ้งเด้อค่ะเด้อนะคะขบวนเซิ้งบั้งไฟจ้านะคะ ของผู้เฒ่าแล้วค่ะ ถือว่าผู้เฒ่ามีความเขาเรียกว่า มีความ อดทนขนาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะปกติแล้วคนหนุ่มผู้เฒ่าสิตากแดดบ่ได้อันนี้ผู้เฒ่าสู้แดดจ้าพี่น้องค่ะ สู้แดดเต็มที่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปนอนก็จ้ะ เอาใบใหญ่ไหมใบน้อยจะไม่ยัง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องบ่ว่าสิประเพณีบุญนี้หยังเนาะค่ะเนาะ สู้แดดบัดทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะใจเอาขนาดเลยค่ะยายหลานยอมเลยค่ะบอกตรงๆเลยว่า สู้ไม่ไหวนะคะแต่ว่าผู้เฒ่าสู้ไหวค่ะพี่น้องค่ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเต็มๆเลยเด้อค่ะเด้อนะคะ ยายหลานมาลัดกลางหนองใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง
เป็นนอนักจริงงามจริงๆละบ่มีไผ งามจริงๆละบ่มีไผ
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบุญบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะบ่ว่าอยู่วางใดอยู่ว่าอยู่หม่องใดนะคะ ลูกเต้าลูกหลานเหลนหล่อนมาเบิดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นฮอดปีฮอดเดือนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ปัญหาซื้อให้ พอพญา
บุญบั้งไฟนะคะพี่น้องค่ะบั้งไฟแสนจ้ะพี่น้องค่ะ
ของนางยอดเจ้าไอเป็น
ม่วนๆค่ะม่วนๆจ้ะพี่น้องค่ะ
สำอางก็เจริญขึ้นใหม่
แบบนิ่มๆนวลๆเลยล่ะค่ะเด้อพี่น้องค่ะยังบ่ทันได้แบบชุ่มๆเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นแบบเซิ้งบ้านเฮ เฮาค่ะพี่น้องค่ะ
เงินในห้าง
ยายหลานสามารถเว้าได้นิดๆหน่อยๆเด้อค่ะเด้อสำหรับเสียงยายหลานบ่ค่อยมีแล้วค่ะเด้อช่วงนี้นะคะ
เกี่ยงปันไทยเขาเงินในห้าง งามฮอดดังละฮอดตาฮอดหน้า งามฮอดดังฮอดตาฮอดหน้า โลกสง่าปันว่าอินแดงโลกสง่าปันว่าอินแดงเลี่ยมปากแดงละปันนกมีแก้วเลี่ยมปากแดงปันนกมีแก้วไปเห็นแล้วคิดมักสาวนางไปเห็นแล้วคิดมักสาวนางอยู่
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะชมหนาผู้ที่เสื่องอยู่ทั้งรถนี่แหละค่ะ
ในปังกะสนมนางเฝ้า อยู่ในปังกะสนมนางเฝ้า คอยถ้าเป่าถ้าแกงถ้าวี คอยถ้าเป่าถ้าแกงถ้าวี บ่ได้มีความทุกข์ความยากบ่ได้มีความทุกข์ความยากบ่ลำบากน้ำแรงน้ำง่ายบ่ลำบากน้ำแรงน้ำง่ายสนุกหลายในบางนาอยู่ในกรุงกะนครนำ
ก็มีน้องๆนะคะ
เป็นแสเป็น
ถือป้ายนะคะสวยๆน่ารักน่ารักเลยจ้า
สาว เป็นแสเป็นสาว อยู่แล้วได้สิ
สำหรับคลิปนี้นะคะ EP นี้ยายหลานพาพี่พาน้องมารอบชมรอบหนองนะคะพี่น้องค่ะชมรอบหนองนะคะ
ความทุกข์ความจน บ่ประจวบความทุกข์ความจน อยู่กับคนละน้ำยาจาก น้ำยา ม
ยืดแขีน
แต่ว่า
ยืดขึ้นยังสินะลูกนี่แหละยืดขึ้น ฟอนมวนๆจ้าฟอนมวนๆเสื่องเอาเสื่องเอาเสื่องให้พี่ให้น้องได้เบิ้งได้ชมกันจ้า ลำสวยๆเลยค่ะ จัดไปค่ะพี่น้องจ๋า มวนๆเลยค่ะ มีแต่คนงามๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ม่วนๆกับขบวนกลองยาวไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็เบิ่งนางไอ้ผาแดงนะจ้าเด้อ อันนี้จะเป็นขบวนมาแรกเด้อค่ะเด้อรถคันแรกมาแรกนะคะ อันนี้ของบ้านใด อันนี้ของหมู่ใด หมู่3กับหมู่4อันนี้หมู่3กับหมู่4นะคะเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นขบวนที่สองนะคะเด้อพี่น้องค่ะรับชมกันเนาะต่อเนื่องเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมาหมู่ที่สองขั้นที่สองหมู่ที่เท่าไหร่วะ ต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะคะ
แนวส่งงานมัน
อันนี้แม่หมู่ใด
บ้านน้องแสน
หมู่ใด
จักแล้วเป็นบ้านน้องแสนหรือบ้านเขา
ที่หลาก่อนนะขนาดนั้น
สาวสมี40 ปีน้องยัง หากได้พบกับคนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญลายคือที่คาดว่าเขาเท่านั้น
นะคะชมนะคะ นะคะ
เอายาวพี่น้องมาเลยยาว นี่แหละพี่น้องคนมาสุขอยู่เมืองป่ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่เมืองคนกินเหล้าแล้วก็คนตลาด
สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวมาตัวที่3เด้อค่ะเด้อมันรู้สึกว่าสิเป็นหมู่ใดวะ คันที่3หมู่ที่ ว่าเพิ่นจะมีแบบโอ้มีน้ำพร้อมเด้อจ้า <laughs> ข้างบนมีหัวหนักมีน้ำพร้อมเด้อจ้า โอ้เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำค่ะ อันนี้ก็จะมีแค่รถบั้งไฟเอคันเดียวเด้อจ้าเด้อสำหรับปีนี้เนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วมี3คันอยู่เด้อค่ะ ปีนี้มีคันเดียวเนาะค่ะเนาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเต็มๆเลยค่ะสำหรับแห่รอบหมู่บ้านแห่รอบหนองใหญ่นะคะพี่น้องคะรอบหนองตำบลหนองแสนเด้อค่ะเด้อบ้านหนองแสนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ประเพณีบุญบั้งไฟเด้อค่ะเด้อ
มีไฟนะ
จะจุดจะสุดแล้วนะคะเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวตามกันต่อเนื่องเลยค่ะ